LINE ยกระดับความปลอดภัยเพิ่มขั้นตอนการโอนย้ายบัญชีเมื่อเปลี่ยนเครื่องใหม่พร้อมเบอร์ใหม่ อย่าลืมนะครับ ให้สำรองข้อมูลแชทก่อนย้ายบัญชีทุกครั้งและเก็บเครื่องเก่าไว้ก่อน ขั้นแรกเปิดแอป LINE บนเครื่องใหม่ ขั้นตอนที่ สอง เลือกวิธีเข้าสู่ระบบด้วยเบอร์โทรศัพท์ Apple ไอ ดี หรือด้วย Facebook สำหรับล็อกอินด้วย Apple ไอ ดี หากมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี ให้เลือกอายุไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี จากนั้นเลือกดำเนินการต่อด้วย Apple และข้ามไปขั้นตอนที่ เก้า ได้เลยครับ สำหรับล็อกอินด้วย Facebook หากมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี ให้เลือกอายุไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี จากนั้นเลือกเข้าสู่ระบบด้วย Facebook และข้ามไปขั้นตอนที่ เก้า ได้เลยครับ ขั้นตอนที่ สาม หากเลือกล็อกอินด้วยเบอร์โทรศัพท์ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์ใหม่ ขั้นตอนที่ สี่ ให้กรอกรหัสยืนยันที่ได้รับ ขั้นตอนที่ ห้า เลือกโอนย้ายบัญชีที่มีอยู่แล้ว ขั้นตอนที่ หก เลือกวิธีเข้าสู่ระบบซึ่งได้ทั้งหมายเลขโทรศัพท์เก่าเบอร์ก่อนหน้า หรือใช้อีเมลที่ใช้ลงทะเบียนบัญชีที่ต้องการย้าย ลำดับต่อไปนี้จะเป็นกรณีที่คุณเลือกเข้าสู่ระบบด้วยหมายเลขโทรศัพท์เบอร์เดิมนะครับ ขั้นตอนที่ เจ็ด ให้คุณใส่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์เดิม ขั้นตอนที่ แปด ให้ใส่รหัสผ่านของบัญชี LINE ที่ต้องการโอนย้ายได้เลย ส่วนวิธีต่อไปนี้จะเป็นกรณีที่เลือกเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลนะครับ ขั้นตอนที่ เจ็ด กรอกอีเมล ขั้นตอนที่ แปด ให้ใส่รหัสผ่านของบัญชี LINE ที่ต้องการโอนย้ายเช่นเดียวกัน หลังจากเลือกวิธีการล็อกอินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกดำเนินการต่อหรือเลือกรับรหัสโอนย้ายบัญชี ขั้นตอนต่อไปนี้จะต้องดำเนินการบนโทรศัพท์เครื่องเก่านะครับ ในกรณีที่คุณเลือกดำเนินการต่อ จะต้องตั้งค่าอนุญาตให้โอนย้ายบัญชีบนเครื่องเก่าก่อน มิเช่นนั้นจะไม่สามารถโอนย้ายบัญชีไปยังเครื่องใหม่ได้นะครับ ขั้นตอนที่ สิบ ไปที่ตั้งค่าและเลือกโอนย้ายบัญชี ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด เปิดอนุญาตให้โอนย้ายบัญชีและเลือกตกลงเพื่อยืนยันให้โอนย้ายบัญชีไปยังเครื่องใหม่ โดยจะต้องทำภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ส่วนขั้นตอนถัดไปเป็นกรณีที่เลือกรับรหัสโอนย้ายบัญชีนะครับ ขั้นตอนที่ สิบ รับรหัสโอนย้ายบัญชีบนเครื่องเก่า ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด นำรหัสโอนย้ายบัญชีที่ได้จากเครื่องเก่ามาใส่บนเครื่องใหม่ได้เลยครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายนี้จะต้องดำเนินการบนโทรศัพท์เครื่องใหม่นะครับ ขั้นที่ สิบสอง เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีที่โอนย้ายมา ขั้นที่ สิบสาม เลือกเรียกคืนข้อมูล ขั้นที่ สิบสี่ ตั้งค่าการเพิ่มเพื่อนและกดถัดไป และขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่ สิบห้า การโอนย้ายบัญชีก็จะเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ หมายเหตุ พบปัญหาการโอนย้ายบัญชีกรุณาติดต่อ contact cc line me การโอนย้ายบัญชีในกรณีอื่นยังคงดำเนินการด้วยวิธีเดิม เพราะฉะนั้นอย่าลืมเก็บโทรศัพท์เครื่องเก่าไว้สำหรับขั้นตอนการโอนย้ายบัญชีนี้ด้วยนะครับ
Line.